ครูกุ้งก็จะมารีวิวสวนยางที่ใบร่วงหมดแล้วนะคะ ดูเอาค่ะว่าสภาพสวนเป็นยังไง แต่ท่านไม่ปิดหน้ายางนะคะครูกุ้งก็เลยขอมากรีดเองเลยนะคะว่า จะกรีดให้ดูยางอยู่ที่ 16 ปีนะคะ อาจจะลดลงจากหน้าฝนนิดนึง แต่ก็ยังไหลอยู่ และท่านก็ไม่ปิดหน้ายางนะคะ เดี๋ยวครูกุ้งลองกรีดให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ค่ะก็อยู่ประมาณนี้นะคะกำลังไหลออกมาแล้วนะคะ ท่านเพิ่งกรีดไปเมื่อคืนนี้นะคะ และท่านก็ไม่ปิดหน้ายางเลยนะคะ ก็กรีดไปเรื่อยๆ ถ้าใช้ปุ๋ยน้ำของเราสังเกตดูเปลือกมันจะหนาขึ้นนะคะ ถ้าไม่ใช้เปลือกจะบางลงให้รีบปิดหน้ายางเลยนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูต้นต่อไปดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เปลือกหนามากนะคะ แล้วก็หน้านิ่มมากเลย มาแล้วมาแล้วไหลแล้วไหลแล้วเห็นไหมคะ เราไม่ต้องไปกรีดเข้าลึกนะคะ เพราะว่าจะทำให้ยางนั้น น้ำยางจะออกอยู่นอกๆนะคะ เปลือกของยางก็จะหนาขึ้นเรื่อยๆทุกปีนะคะ เพราะว่าของเราสร้างเปลือก แล้วก็ใบยางด้วยนะคะ จะทำให้เขียวขึ้น หน้านิ่มขึ้น แล้วก็รากเจริญได้หากินได้เก่งขึ้น แล้วก็มาหล่อเลี้ยงน้ำยางนะคะ ค่ะเรามาดูต้นต่อไปดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะ ดูเอานะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เห็นไหมคะ ความไหลของน้ำยางแบบนี้ทุกต้นเลยนะคะ นี่ครูกุ้งก็มารีวิวให้ดูนะคะ เห็นไหมคะอันนี้หน้าสูงมากเลย แต่ยางก็ไหลเท่ากันหมดนะคะ ยางอยู่ตรงนี้ก็16 ปี เรามาดูหน้าต่ำๆอีกสักต้นหนึ่งนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เห็นไหมคะ โอเคค่ะ ท่านไหนไปดูอีกค่ะ ไปดูย้อนกลับไปดูหน่อยค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เห็นไหมคะ ไหลดีจริงๆเลยนะคะ ทั้งที่ใบยางร่วงหมดแล้ว เอาให้ดูพื้นใบยางร่วงหมดแล้วนะคะ แต่ก็สามารถที่จะกรีดได้เหมือนเดิมนะคะ โดยการใช้ปุ๋ยน้ำของเรานี่เองนะคะ เห็นไหมคะ ความ ใบร่วงหมดแล้ว แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ของน้ำยางค่ะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะครูกุ้งแก้ปัญหายางหน้าตายสวัสดีทุกท่านจ้า